เสร็จแล้วจ้าขนมไข่นกกระทาหรือขนมไข่เต่าสูตรนี้กรอบนอกกลวงในทิ้งไว้นานหลายชั่วโมง ผิวก็ยังกลมตึงไม่เหี่ยวไม่แฟบเลยค่ะ ที่สำคัญคลิปนี้มีวิธีการทอดแบบไม่อมน้ำมันมาฝากด้วย จะทำยังไงเราไปทำพร้อมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะพามาทำขนมไข่นกกระทาหรือขนมไข่เต่าค่ะ สูตรนี้มาพร้อมกับเคล็ดลับการทอดแบบไม่อมน้ำมันและกรอบอร่อยมากๆค่ะ ก่อนจะทำฝากกดติดตามช่อง Jayhiw Chillver กันด้วยนะคะ และเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเตรียมมันเทศ 500 กรัม ใครจะแบ่งเป็นมันม่วง 250 กรัม และมันเทศ 250 กรัมก็ได้ค่ะ จากนั้นก็มาล้างน้ำให้สะอาดและปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ และก็นำมันเทศหรือมันม่วงมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบในรูปจ้า เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำเขาไปขึ้นนึ่งกันค่ะ เราจะนึ่งเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ หั่นชิ้นเล็กหน่อยนะคะ จะได้ใช้เวลาในการนึ่งแป๊บเดียวค่ะ ไม่ต้องใช้เวลาในการนึ่งนานค่ะ เราก็จะกระจายเขาออกไปค่ะ เพื่อที่จะให้สุกได้ง่ายขึ้นค่ะ ปิดฝาจ้า เมื่อครบเวลา 15-20 นาทีแล้วเปิดออกมาเราก็จะได้มันนึ่งที่มีหน้าตาแบบนี้ค่ะ ใช้ส้อมค่ะ ลงไปจิ้มดูว่ามันสุกหรือยัง ถ้าจิ้มลงไปง่ายๆแบบนี้ก็แปลว่ามันเทศหรือมันม่วงของเราสุกแล้วค่ะ เมื่อเรานึ่งมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแบ่งมันออกเป็น2ส่วนค่ะ จะมีมันม่วงและมันเทศค่ะ เราจะเริ่มทำจากมันม่วงก่อนเลยนะคะ นำมันม่วงที่นึ่งเสร็จแล้วมาใส่ในกะละมังค่ะ จากนั้นก็นำช้อนค่ะ ลงมาบี้ลงมาบดให้ตัวมันม่วงของเราละเอียดเลยค่ะ ใครจะใช้มือลงไปบี้ๆบดๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยค่ะ มันม่วงที่เจ๊หิวกำลังบดอยู่นี้อยู่ที่ปริมาณ 250 กรัมค่ะ เราก็นำมาบดให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็บดมันม่วงมาละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเจ๊หิวก็จะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่เกลือป่นค่ะ เศษ1/4ช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งมันค่ะ 140 กรัมค่ะ แป้งมันที่นำลงมาใส่ก็ไม่ต้องร่อนนะคะ จากนั้นค่ะใส่น้ำตาลทราย 85 กรัมค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลอ้อยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อใส่น้ำตาลเสร็จแล้วก็คลุกให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เพื่อนๆก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าตัวแป้งมันและตัวเนื้อมันจะเข้ากันค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็คนมาจนส่วนผสมทั้งหมดเริ่มเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้ว เดี๋ยวเจ๊หิวจะไปนำน้ำกะทิลงมาใส่ค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะใช้เป็นน้ำกะทิแบบกล่องนะคะ สำหรับมันม่วงเราจะใช้ปริมาณของน้ำกะทิที่มากกว่ามันเทศนะคะ เพราะว่าเนื้อมันม่วงค่อนข้างแห้งค่ะ ก็จะใช้ปริมาณของน้ำกะทิอยู่ที่ 90 กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้น้ำกะทิกับตัวแป้งเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เจ๊หิวขอใช้มือเลยนะคะ เพื่อความถนัด เจ๊หิวล้างมือเรียบร้อยค่ะ เราก็จะนวดให้ตัวแป้ง น้ำกะทิ แล้วก็ตัวมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็นวดมาเรื่อยๆ จนส่วนผสมทั้งหมดเริ่มเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วแบบในรูป ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าตัวแป้งมันม่วงของเราไม่มีแป้งมันสีขาวๆอยู่แล้ว ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งมันม่วงทิ้งเอาไว้ก่อนค่ะ และเราจะไปทำในส่วนของมันเทศกันค่ะ นำมันเทศ 250 กรัมที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วมาใส่ค่ะ ตามด้วยเกลือเศษ1/4ช้อนชา และตามด้วยแป้งมันค่ะ อยู่ที่ 140 กรัมค่ะ ในคลิปนี้ ในส่วนของขั้นตอนการทำมันเทศนี้ เจ๊หิวก็จะรวบยอดเลยนะคะ จะได้เสร็จได้ไวขึ้นค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ 85 กรัมค่ะ เจ๊หิวใช้มือเหมือนเดิมค่ะ บีบให้ตัวมันเทศ น้ำตาลและแป้งเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครยังไม่อยากใช้มือก็สามารถใช้ช้อนลงไปบี้บี้บดๆให้ตัวมันเทศละเอียดได้ค่ะ ใช้ช้อนลงไปคลุกให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ในวิธีการทำมันเทศนี้เจ๊หิวขอรวบรัดเลยค่ะ ใช้มือลงไปบี้บี้บดๆตัวมันเทศ แป้งน้ำตาลและเกลือทีเดียวเลยค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทั้งหมดก็เข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เจ๊หิวก็จะนำน้ำกะทิค่ะ 80 กรัม ลงมาใส่เลยค่ะ น้ำกะทิที่เราใส่ในมันเทศนี้จะใช้น้อยกว่าตัวมันม่วงนะคะ ของมันม่วงอยู่ที่ 90 กรัมค่ะ มันเทศที่เจ๊หิวใส่ตะกี้นี้ 80 กรัมนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ เมื่อใส่น้ำกะทิลงไปแล้วก็ใช้มือค่ะ ค่อยๆกด ค่อยๆนวด ให้ตัวน้ำกะทิและตัวมันเทศ แป้งเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ทำเหมือนวิธีการทำตัวมันม่วงเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะขึ้นเป็นก้อนแป้งเลยค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็นวดมาจนเริ่มขึ้นเป็นก้อนแป้งแบบในรูปแล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่ายังมีแป้งมันสีขาวๆหลงเหลืออยู่ไหมนะคะ ถ้าเกิดไม่มีแป้งมันสีขาวหลงเหลืออยู่ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ก็จะได้ตัวมันเทศแบบนี้ค่ะ ได้แป้งมันเทศหน้าตาเหลืองๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะทำการพักเขาทิ้งเอาไว้ก่อนค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นขึ้นรูปกันแล้วค่ะ สำหรับในการปั้นนี้เพื่อนๆก็สามารถกะได้ตามชอบเลยค่ะ ใครอยากให้ขนมไข่นกกระทาของเรามีลูกเล็กลูกใหญ่เพื่อนๆก็กะเอาได้เลยนะคะ แต่เจ๊หิวจะใช้ช้อนตวงแบบในรูปค่ะ ใครไม่มีช้อนตวงก็สามารถใช้ช้อนชาได้นะคะ หรือใครไม่อยากใช้ช้อนชาก็กะเอาตามชอบเลยค่ะ ตักออกมาค่ะ แล้วก็ปั้นเขาให้เป็นรูปกลมๆแบบนี้ค่ะ ปั้นให้ผิวเนียนๆนวลๆเลยนะคะ เวลาทอดออกมาแล้วจะได้สวยๆค่ะ แบบนี้จ้า ทำต่อลูกต่อไปเลยค่ะ ตักออกมาค่ะ อันนี้จะเป็นมันม่วงนะจ๊ะ แล้วก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆค่ะ ให้ผิวเนียนๆนวลๆนะคะ ทอดออกมาจะได้สวยๆ ตอนนี้เจ๊หิวก็ปั้นแป้งมันม่วงและมันเทศเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะนำไปทอดเลยค่ะ วันนี้นะคะเจ๊หิวมีเคล็ดลับในการทอดแบบไม่อมน้ำมันมาฝากค่ะ เจ๊หิวจะเริ่มจากการใช้ไฟเบาค่ะ ก็คือไฟอ่อนนะคะ อย่าเปิดไฟแรงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวผิวตัวแป้งข้างนอกจะไหม้ค่ะ และด้านในก็จะยังไม่สุกค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนค่ะ ทอดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างที่เราทอดก็ใช้กระชอนค่ะ คนเขาไปด้วยนะคะ อย่าปล่อยเขานิ่งจนนานค่ะ เดี๋ยวตัวแป้งจะไหม้ค่ะ และให้สังเกตจากผิวค่ะ เมื่อผิวเขาเริ่มตึงแล้ว ก็ใช้กระชอนลงไปกด ตัวแป้งมันเทศมันม่วง ให้เขายิ่งพองยิ่งฟูขึ้นมาอีกค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆออกแรงกดนิดนึงนะคะ เขาจะได้กลวงค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ออกแรงกด ตัวเนื้อข้างในก็จะไม่กลวงค่ะ กดลงไปแรงๆเลยค่ะ แป้งด้านนอกก็จะได้กรอบๆ เวลาเรากินข้างในก็จะได้กลวงๆค่ะ ที่สำคัญเทคนิคในการทอดนี้ ทิ้งเอาไว้นานตัวแป้งก็ไม่ยุบด้วยนะคะ ก็ยังพองยังตึงยังกลมสวยเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราเริ่มทอดไปสักพักหนึ่งแล้ว เขาเริ่มสุกแล้วให้เพื่อนๆเปิดไฟแรงค่ะ ไฟแรงอยู่ในระดับกลางนะคะ เพื่อไล่ให้น้ำมันออกค่ะ ก่อนที่เราจะตักขึ้นมาค่ะ เมื่อตักขึ้นมาแล้วก็สะเด็ดน้ำมันค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวขนมไข่นกกระทาของเจ๊หิว ไม่มันเลยค่ะ ผิวแห้งๆ ไม่อมน้ำมันเลยนะคะ ที่สำคัญเวลากินกรอบมากๆค่ะ กรอบนอกและก็กลวงด้านใน กรอบอร่อยแบบไม่อมน้ำมันค่ะ ต้องสูตรเจ๊หิวสูตรนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆ ไม่ยากด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะมาลองแหวกเนื้อข้างในให้ดูค่ะ ว่ากลวงจริงไหม เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เจ๊หิวจะเอามันม่วงขึ้นมาก่อนค่ะ 1 ลูกค่ะ แล้วก็แหวกให้ดูแบบนี้ค่ะ กลวงมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากได้แบบกรอบๆนะคะ เจ๊หิวก็แนะนำสูตรนี้เลยค่ะ กรอบนอกกลวงในแน่นอนค่ะ ใครจะทำขายหรือใครจะทำกินเองที่บ้าน ก็นำลงไปทำตามกันได้เลยนะคะ ที่สำคัญสูตรนี้หอมหวานมันอร่อยลงตัวแล้วค่ะ ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดอะไรแล้วนะคะ รับรองว่ากินแล้วอร่อยติดใจทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยนะคะ จะทำวันไหนจะได้หาช่องเจ๊หิวเจอจ้า นี่ค่ะ อีกลูกหนึ่งที่เจ๊หิวแหวกให้ดู กลวงมากๆเลยค่ะ ใครที่ลองทำสูตรอื่นแล้วไม่กลวงมาทำตามเจ๊หิวนะ แล้วก็เทคนิคสำคัญในการทอด ก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกัน ใช้ไฟอ่อนนะจ๊ะ อย่าใช้ไฟแรง เดี๋ยวด้านในไม่กลวงค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงจนเกินไป ผิวด้านนอกจะไหม้ได้ค่ะ ไหม้แล้วเนื้อด้านในก็ไม่กลวงด้วยนะคะ เมื่อทอดเสร็จแล้วหน้าตาสวยงามน่าทานและอร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปทำทานกันนะคะ สูตรนี้แนะนำเลยจ้า